ผมพามาคุยนิดนึงฮะวันนี้ผมทำมาเป็นสั้นๆแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของgeopolitics นะครับวันอาทิตย์ที่แล้วเคยคุยกับพี่โทมัสเรื่องของ
อืม
access to the sea ใช่ไหมคือเรื่องของช่องทางออกสู่ทะเลของประเทศต่างๆซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือมันถือว่าเป็นตัวแปรทางภูมิศาสตร์ที่มีความสำคัญในเรื่องของการเมืองแล้วก็ความสัมพันธ์ของประเทศเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ก็คือวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เตรียมข้อมูลมาละเอียดมากแต่ว่าจะให้มาดูแผนที่สักนิดหนึ่งว่า
อ๋อ ทางออกทะเล อืม
แต่ละประเทศเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเอาตัวอย่างมาจาก3ประเทศด้วยกันก็คือสหรัฐ จีนแล้วก็รัสเซียนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ภาพแรกกันก่อนนะของสหรัฐนะครับ อ่ะอันนี้นะครับพี่โทมัสไม่แน่ใจว่าพี่โทมัสจะเห็นชัดหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าเราลองดูเนี่ยนะครับบางทีเวลาเราพูดถึงสหรัฐใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เราอาจจะนึกว่าเฮ้ยสหรัฐเนี่ยโหเป็นทวีปที่อยู่ไกลจากประเทศไทยมากๆนะครับอยู่อีกซีกโลกหนึ่งนะครับแต่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถไปเที่ยวสหรัฐได้ เมื่อเทียบกันเนี่ยนะครับโดยใช้ระยะเวลาการบินเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับญี่ปุ่นได้นะครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยมีเกาะที่ใกล้กับทวีปเอเชียมากที่สุดก็คือเกาะกวมนั่นเองนะครับ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วใน map ที่โชว์ให้ดูตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของexclusive economic zone นะครับหรือว่า เขตเศรษฐกิจพิเศษของสหรัฐนะครับจะเห็นได้ชัดว่าจาก mainland นะครับของสหรัฐเนี่ยมีทั้งที่阿拉สกานะครับแล้วก็ทั้งที่ตัว mainland USA เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าสหรัฐเนี่ย มีทางออกสู่ทะเล2ทางด้วยกันนะครับซึ่งนี่ถือว่าเป็น
อืม
advantage ที่สำคัญมากเป็นข้อที่ได้เปรียบที่สำคัญมากนะครับจะไปแอตแลนติกก็ได้นะครับหรือจะไปที่ทางแปซิฟิกก็ได้นะครับแถมยังมีคลองปานามานะครับที่สามารถทำให้การส่งกำลังบำรุงนะครับจากแอตแลนติกมาที่แปซิฟิกหรือว่าจากแปซิฟิกไปแอตแลนติกเนี่ยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับลดระยะเวลาได้เยอะนะครับ อ่ะ Economic Zone นะครับมีทั้ง2น่านน้ำนะครับแถมในแปซิฟิกนะครับยังมีหมู่เกาะต่างๆนะครับในทะเลแปซิฟิกนะครับก็คือฮาวายนะครับเกาะกวมนะครับเกาะเวกไอแลนด์นะครับต่างๆซึ่งนี่แหละทำให้สหรัฐนะครับมีน่านน้ำที่ถือว่าเป็น Economic Zone เนี่ยหรือว่าเป็น Sovereignty Right นะครับมีสิทธิ์ที่จะ exploit หรือว่ามีสิทธิ์ในทรัพยากรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของน่านน้ำเนี่ยก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพยากรในทะเลด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของในแง่ของความมั่นคงนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปนะครับภาพต่อไปนะฮะภาพนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าสหรัฐนะครับมีฐานทัพที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิกนะครับหลายที่เลยนะครับถ้าไล่ไปตั้งแต่บนสุดนะครับที่โยโกซุกะนะครับอันนี้เป็นฐานทัพเรือนะครับที่โตเกียวนะครับที่ชินเฮนะครับเกาหลีใต้นะครับซาเซโบะที่นางาซากินะฮะแล้วก็ลองลงมานะครับก็คือจะเป็นคาเนดะที่โอกินาวานะครับแล้วก็ยังมีที่เกาะกวมด้วยนะครับ
อืม
ถ้าเราลองดูเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยจะฟอร์มนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่า First Island Chain นะครับ First Island Chain คืออะไรนะครับ
อืม
First Island Chain คือหมู่เกาะที่เป็น chain นะครับเป็นวงแหวนของเกาะที่ล้อมรอบจีนเอาไว้นะครับเห็นได้ชัดนะฮะนี่เขาเรียกว่า First Island Chain นะครับไล่มาตั้งแต่ญี่ปุ่นนะครับโอกินาวาไต้หวันนะครับฟิลิปปินส์แล้วก็ลงมาถึงทางด้านของมาเลเซียนะครับไปที่ทะเลจีนใต้นะครับ ฐานทัพอันนี้เป็น First Island Chain ก่อนนะครับนอกจากจะมี First Island Chain แล้วนะครับถ้าหากว่าจีนผ่าน First Island Chain มาได้นะครับสมมติว่าอยู่ดีวันหนึ่งจีนสามารถผนวกไต้หวันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของจีนได้นะครับ ก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า Second Island Chain อีกนะครับ Second Island Chain เนี่ยนะครับก็จะรวมไปที่ฐานทัพที่โยโกซุกะนะครับโตเกียวนะครับ
อืม
ฐานทัพเรือที่กวมนะครับแล้วก็จะมีฐานทัพเรือที่Northern Mariana นะครับหมู่เกาะ Northern Mariana หรือว่าที่เราน่าจะเคยได้ยินชื่อกันบ่อยๆก็คือ Wake Island นั่นเองนะครับอันนี้ก็
ครับ
ถือว่าเป็น Second Island Chain ที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับนี่จึงทำให้ ในปัจจุบันนี้ถามว่าเนี่ยที่พี่โทมัสอ่านว่าทำไมจีนถึงอยากได้ไต้หวันมากๆนะครับถ้าหากว่าจีนได้ไต้หวันนะครับจะถือว่าเป็นการ
อืม
break first island chain สำเร็จ
อืม
นะครับจีนเองก็จะมีทางออกสู่ทะเลที่กว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่จึงเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมจีนถึงอยากได้ไต้หวันมากๆนะครับก็
รวมถึงตรงทะเลจีนใต้ด้วยฮะ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นทำไมจีนถึงต้องพยายามเขียนไอ้ nine dash ไอ้เส้นปาก9เส้นนะฮะเพราะถ้าดูจากแผนที่ที่แจ็คเอาขึ้นมาเสนอเนี่ยเลยครับชัดเจนมากแล้วข้างบนนี่มันแทบจะโดนปิดไปแล้วฮะวันดีคืนดีมีสงครามกันเขาเข็นเรือรบมาวางตรงนี้นะฮะออกไม่ได้เลยฮะเรือขนส่งสินค้าออกไปไม่ได้เลยตุ้มต้ามมันขึ้นมาทีนี่คนเจ็บช้ำที่สุดก็คือจีนนี่แหละแล้วก็เป็นที่มาว่าจีนก็เลยต้องพยายามที่จะทลายกำแพงอยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหมครับแจ็ค
อืม ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับ อืมใช่ครับ
ให้มีการทำ BRI Belt and Road Initiative นะฮะหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางวิ่งออกไปปัจจุบันวิ่งออกไปนู่นเลยนะ
อาใช่ครับ วิ่ง
แอฟริกาใต้
ใช่ครับ
ไปไกลมากนะเพราะว่าอะไรนี่ลองดูคือปกติอย่างถ้าไปดูภูมิศาสตร์ใช่ไหมฮะ
อืม
สหรัฐอเมริกานี่ได้เปรียบมากซ้ายขวาบนล่างข้างบนก็แคนาดาใช่ไหมก็มหามิตรอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
นะครับเป็นคอเคเชียนแบบเดียวกันข้างล่างก็อะไรฮะเม็กซิโกก็โอ้โหมันแทบจะบางทีแยกไม่ออกด้วยซ้ำนะฮะคนเม็กซิโกก็มาทำงานในสหรัฐอเมริกาเรียกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในภูมิศาสตร์ที่ปลอดภัยมากส่วนจีนเนี่ยฮะจะเอาตรงไหนล่ะครับอันตรายทั้งหมดเลยฮะ
อืม เม็กซิโก <chuckles> ครับ ใช่ ครับ
จะไปซ้ายไปขวาบนล่างแหม่
อืม
เสี่ยงหมดเลยนะฮะ
จีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศอื่นๆมากที่สุดในโลกนะครับ ประมาณ 10กว่าประเทศถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ10กว่าประเทศได้ก็ถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของจีนเหมือนกันในเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับอ่ะทีนี้มาดูของจีนกันบ้างครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เรามี
อืม
First Island Chain Second Island Chain ที่
ครับ
ขังจีนเอาไว้ใช่ไหมฮะที่จีนทำยังไงครับ
อืม
จีนจะทำยังไงอ่ะอย่างแรกอย่างที่พี่โทมัสบอกก็คือเรื่องของ nine dash line ใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวขอภาพต่อไปด้วยนะฮะ
อืม ครับ
on nine dash line นะครับ nine dash line ก็คือเรื่องของ South China Sea นะครับจีนก็ต้องพยายามที่จะเคลมให้ได้นะครับ South China Sea อันนี้อย่างแรกก่อนนะครับ แต่สิ่งที่จีนพยายามจะสร้างเลยก็คือเป็น Fourth and Fifth Island Chain ที่จะเอามาต่อกรกับชาติตะวันตกนะครับ ถ้าหากว่าเราลองดูไปทางเส้นสีแดงที่เป็นเส้นปะนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจีนเนี่ยได้มีการสร้างท่าเรือที่สำคัญเนี่ย3ท่าเรือด้วยกันนะครับ ก็คือถ้าดูซ้ายสุดก็คือที่จิบูตินะครับจิบูติเนี่ยถือว่าเป็นฐานทัพเรือนอกแผ่นดินจีนฐานทัพแรกนะครับ
ครับ อ๋อ
นอกประเทศนะครับที่จิบูตินะครับ ซึ่งถือว่าเป็น ช่องทางที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือช่องทางนี้จะผ่านมาทางคลองสุเอซใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นช่องแคบนะผมจำชื่อช่องแคบไม่ได้ขออภัยนะครับ แต่ว่าตรงจิบูติเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากที่จะอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับก็จะช่วยรักษาผลประโยชน์ของจีนในน่านน้ำนี้เอาไว้ได้นะครับ อันนี้เป็น
อืม
Fifth Island Chain ที่ตอนนี้จีนกำลังหานะครับจุดที่จะสร้างฐานทัพเรือในทวีปแอฟริกาเพิ่มเติมนะครับ ขณะที่ Fourth Island Chain นะครับก็คือไปดูที่ปากีสถานนะครับที่เมืองกวาดานะครับกวาดาเนี่ยตอนนี้จีนไปสร้างเป็นท่าเรือไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่ฮัมบันโตตาที่ศรีลังกานะครับเป็น ท่าเรือเหมือนกันนะครับก็คือจีนพยายามจะสร้าง เนี่ยนะฮะพยายาม connecting the dots นะครับ
อืม
พยายามที่จะ ต่อ
Connecting the dots เป็นสตีฟจ็อบเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าจีนเนี่ยตอนนี้ถ้าหากว่าลองดูนะครับก็คือว่าจีนเนี่ยจะออกไปที่แปซิฟิกนะครับก็โดน First Island Chain ขังเอาไว้นะครับ
อืม
ขณะที่ Indian Ocean นะครับมหาสมุทรอินเดียเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับมือที่เวลาเราล้วงไปใต้โซฟานะฮะแล้วเราล้วงไม่ถึงนะฮะแบบนั้นนะครับก็คือท่าเรือเหล่านี้ก็คือจะเป็นจุดที่เอาไว้
ครับผม
supply พวกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับการส่งกำลังบำรุงนะครับต่างๆให้กับกองทัพจีนถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปในที่ต่างๆนะครับก็จุดต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือเป็นจุดที่ทางการจีนเนี่ยเขาก็มองไว้แล้วนะครับว่าจะมีการตั้งเอาไว้นะครับอ่ะอันนี้ต้องดูในอนาคตว่าจีนจะสามารถยกระดับในเรื่องของศักยภาพของกองกำลังทางทะเลของจีนได้หรือไม่ พอมีฐานทัพเรือในปากีสถานในศรีลังกาแล้วก็ในจิบูตินะครับจีนจะมีอำนาจขึ้นมามากขึ้นไหมนะครับแต่สิ่งที่น่าจะอยากพูดถึงมากเลยก็คือเรื่องของ Nine Dash Line นะครับอย่างที่พี่โทมัสบอกนะครับ
อืม
Nine Dash Line เนี่ยเป็นเส้นทางการค้าที่มีปริมาณการเดินเรือเนี่ยมากถึง1ใน3ของโลกนะครับ
อืม
South China Sea นะครับแต่ก่อนนี้เนี่ยมันก็คือจีนเนี่ยก็เคลมมาโดยตลอดนะฮะบอกว่าเจิ้งเหอมาแถวนี้ใช่ไหมฮะพี่โทมัสบอกว่าเจิ้งเหอ
อืม ใช่ครับ
ผ่านมาอันนี้ตรงนี้เป็นน่านน้ำจีนนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันมีการเคลมแบบนี้นะครับสมัยหูจินเทาอะไรเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอจีนกลายมาเป็นมหาอำนาจเนี่ยนะครับจีนก็ลงมือกระทำสิ่งที่หลายๆคนก็ช็อกเหมือนกันว่าจะกล้าทำหรือเปล่าก็คือการสร้างเกาะเทียมใช่ไหมฮะการสร้างฐานทัพต่างๆบนหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งนี่เนี่ยมันเลยทำให้
อืม
tension หรือว่าความตึงเครียดใน South China Sea เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าถ้าดูตาม location หรือว่าตามที่ตั้งแล้วก็ไม่แปลกที่จีนจะพยายามเคลมพื้นที่ South China Sea นะครับหรือว่า Nine Dash Line นั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เรื่องของ access to the sea ของจีนนะฮะแต่ว่าที่สำคัญที่อยากจะพามาดูคือของรัสเซียฮะ
ค
รัสเซียเนี่ยนะครับ map นี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยนะครับ Washington Post หรือว่า Forbes เองบอกว่าจริงๆแล้ว technically นะครับหรือว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยรัสเซียเองเปรียบเสมือนกับ landlocked country นะครับก็คือ access to the sea ของรัสเซียเนี่ยมันถูกบล็อกได้ง่ายดายมากๆนะครับมาเริ่มกันที่เซวัสโตโพลก่อนนะครับเซวัสโตโพลเนี่ยอยู่ในคาบสมุทรไครเมียนะครับที่รัสเซียเนี่ยยึดมาเมื่อปี 2014 นะครับรัสเซียเนี่ยยึดไครเมียเพราะว่าข้อนี้ด้วยนะครับก็คือเรื่องของความ access to the ocean access to the sea นะครับเพราะว่าท่าเรือในเซวัสโตโพลเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าเรือในทะเลดำที่มีความสำคัญมากๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับถ้าจะนำเอากองเรือออกจากเซวัสโตโพลออกจากทะเลดำมาเนี่ยนะครับก็จะเจอกับหนึ่งเลยนะครับ ช่องแคบบอสฟอรัสนะครับที่อิสตันบูลใช่ไหมฮะโดนบล็อกได้นะครับต่อมาเลยก็คือทะเลอัลเจียนนะครับที่กรีซต่างๆแล้วก็จะต้องผ่านสุดท้ายเนี่ยถ้าจะออกไปแอตแลนติกอะไรต่างๆก็ต้องผ่านสเปนผ่านสหภาพยุโรปนะครับโดนบล็อกได้ง่ายดายนะครับกองเรือบอลติกนะครับจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับถ้าจะผ่านไปต้องผ่านช่องแคบเดนมาร์กนะครับซึ่งก็สามารถที่จะบล็อกได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างง่ายดายนะครับบาเรนต์ซีนะครับ
ครับ
Norwegian Sea จากข้างบนเนี่ยจากเมืองมอร์มัสก็ถูก บล็อกได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับในช่วงระยะเวลาประมาณตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย ทะเลที่เป็นทะเลเหนือนะครับช่วงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นน้ำแข็งด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ยากลำบากสักนิดนึงขณะที่ อีกท่าเรือหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือท่าเรือที่วลาดิวอสต็อกนะครับซึ่งเป็นกองเรือแปซิฟิกของทางรัสเซียนะครับก็ถือว่าตั้งอยู่ห่างไกลจากรัสเซียหรือว่า
อืม
infrastructure ต่างๆค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง area access to the sea ที่สำคัญของ รัสเซียเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ยังมีเรื่องของ First Island Chain Second Island Chain ที่สหรัฐเนี่ยมาตั้งเอาไว้อยู่เช่นเดียวกันนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่า จริงๆแล้วรัสเซียเนี่ย มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลไม่ใช่เหรอนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วทะเลของรัสเซียเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นน้ำแข็งนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมิถุนายนหรือว่าประมาณเกือบๆครึ่งปีได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือผมยกเอามาให้ดูแค่แผนที่ละกันนะครับเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ การที่จะออกสู่ทะเลได้เนี่ยนะครับมันก็ถือได้ว่ามีความสำคัญมากๆในแง่ของการทหารนะครับความมั่นคงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆนะครับแล้วก็นี่เองนะครับจึงทำให้เห็นได้ชัดว่าสหรัฐเองก็เป็นประเทศที่ได้เปรียบมากๆนะครับในเรื่องของ access to the ocean ต่างๆนะครับขณะที่ประเทศคู่แข่งเอ่ยนะครับก็ต้องเนี่ยพยายาม รับมือกับแรงกดดันที่มาจากสหรัฐนะครับนั่นจึงเป็นอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไมประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยถึงดู aggressive จังเลยนะครับพอเราพูดถึง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างสหรัฐกับรัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยแต่ก็ต้องเห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีความตึงเครียดเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเข้ามาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ อืม
อืม
โอ้โหนี่อยากจะยืนปรบมือให้จริงๆนะฮะแต่ว่า
ชอบมากเลยอ่ะ มาก
มันจะหัวมันจะเลยกล้องไปนะฮะโอ้โหคอนเทนต์แจ็คนี่เล่ามานี่หลายเรื่องนี่พี่ยังไม่รู้เลยนะฮะ
ครับ
วันนี้รู้เรื่องเยอะมากเลยครับเพราะว่า
ละเอียดมาก
เวลาเรื่องพวกนี้เนี่ยถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ตรงไหนเวลาเราอ่านข่าวเนี่ยบางทีเราก็งงว่าตีกันไปทำไมใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
พอมาเห็นแบบนี้ปั๊บรู้เลยเอาง่ายๆฮะง่ายๆเลยนะสมมติหน้าบ้านคุณอยู่ดีมีใครมาสร้างบ้านแล้วปิดหน้าบ้านคุณออกไม่ได้เนี่ย
อ่า
เป็นเรื่องนะถูกไหมฮะต้องฟ้องร้องกันหรือว่าลุยกันหรือว่าไม่ได้ละมัน
ใช่ครับ
ครับ
เอาไว้กันไม่ได้ละถูกไหมฮะแต่นี่มันเป็นประเทศอะคนตั้งกี่พันล้านคนใช่ไหมฮะมันไม่แปลกที่เขาจะตีกันนะ
ครับ ใช่ ครับ
นี่
ครับ
ใช่
พอพี่แจ็คเล่าแล้วเริ่มเห็นภาพมากขึ้นเลยเวลาที่จีนไต้หวันแล้วก็สหรัฐเขาทะเลาะกันเรื่องประเด็นของไต้หวันเนี่ยเวลามันจะเห็นภาพมากขึ้นเลยก่อนหน้านี้เราจะไปคิดภาพเรื่องของว่าโอเคไต้หวันเนี่ยมีเศรษฐกิจมีเรื่องของการผลิตชิปเราไปคิดในมุมอันนั้นเยอะนะพอมา
ใช่
อืม
คิดเรื่อง access to the sea access to the ocean ที่พี่แจ็คพูดแล้วเนี่ยเราอ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมเสียไม่ได้ยังไงก็ห้ามเสียจริงๆสำหรับพื้นที่ไต้หวันตรงนี้ห้ามเสียจริงๆเห็นภาพ
อืม ใช่ครับ ห้ามเสีย คือในช่วงเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งว่าเหมาเจ๋อตุงเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะข้ามไปยึดไต้หวันนะฮะในปี
อืม
1952 สหรัฐเนี่ยต้องรีบเซ็นสัญญากับไต้หวันเลยบอกว่าเนี่ยเซ็น defensive agreement กับไต้หวันเลยว่าเดี๋ยวจะช่วยปกป้องเพราะว่าสหรัฐเองก็เห็นแล้วว่า
อืม
ไม่ได้จริงๆไต้หวันนี่ยังไงก็ตามเสียไม่ได้นะครับสำคัญมากๆนะครับในการที่จะ
อืม
contain เขาเรียกว่าการ contain การ ทำให้จีนเนี่ยอึดอัดอยู่ในน่านน้ำของตนเองให้ได้มากที่สุดนะฮะ